ก็เป็นอีกตอนหนึ่งนะคะที่เราจะมาพูดคุยในเรื่องราวของปัจจัยชี้วัดทางนิเวศวิทยาของแหล่งน้ำคราวนี้เป็นการพูดคุยในเรื่องของปัจจัยทางเคมีบ้างละเพราะว่าเราพูดคุยเรื่องปัจจัยทางกายภาพมาระดับหนึ่งแล้วนะคะอาจารย์ก็จะมายกตัวอย่างว่าในปัจจัยทางเคมีเรามีเรื่องราวของปัจจัยอะไรที่มันน่าสนใจและเราจำเป็นต้องรู้ในแหล่งน้ำของเราในประเทศไทยเราค่ะ ค่ะปัจจัยทางเคมี สิ่งที่เราเรียกว่าปัจจัยทางเคมีก่อนว่าเราทำไมถึงเรียกว่าอันนี้เป็นปัจจัยทางเคมีทำไมไม่ใช่ปัจจัยทางกายภาพเนาะปัจจัยทางเคมีเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่เราจะใช้ลักษณะของการวัดโดยการวัดแบบสารเคมีวัดน่ะเราใช้สารเคมีในการวัดเราใช้วิธีการทำปฏิกิริยาทางเคมีเราใช้วิธีการตรวจสอบการแลกเปลี่ยนไอออนเราใช้กระบวนการติดตามทางเคมีเพื่อที่จะอธิบายว่าเขามีค่าเท่าไหร่นะคะมีกระบวนการการ ย่อยสลายทางเคมีมีกระบวนการหยดกรดหรือมีกระบวนการใช้สารสกัดต่างๆทำให้เกิดสิ่งที่เราต้องการวัดออกมานะคะรวมทั้งถึงเรื่องของการใช้โพรบบางอย่างอย่างที่บอกนะคือการแลกเปลี่ยนไอออนตรงหัวโพรบนั้นว่ามันมีสารอะไรที่แลกเปลี่ยนลงมาแล้วออกมาเป็นค่าต่างๆก็คือเราวัดลักษณะของอิเล็กโทรไลต์เราวัดการนำไฟฟ้าต่างๆเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการวัดปัจจัยทางเคมีซึ่งปัจจัยทางเคมีในสิ่งที่เราจะต้องรู้เลยในแรกๆเลยเนี่ยที่อาจารย์ยกตัวอย่างในวันนี้ก็คือมีค่าของออกซิเจนในน้ำนะคะเป็นปัจจัยทางเคมีอันแรกที่น่าสนใจมากแล้วก็มันมีบทบาทมากถ้าเรารู้จักมันเราจะรู้ว่ามันน่าทึ่งมากนะว่าในน้ำมันมีออกซิเจนนะสัตว์น้ำมันสามารถ absorb ออกซิเจนที่มัน dissolved เป็น dissolved oxygen หรือเรียกว่า DO ได้นะแต่มนุษย์เราทำไม่ได้นะคะเหงือกของเราไม่เหมือนเหงือกของปลานะคะเราไม่สามารถแลกเปลี่ยนแก๊สได้ซึ่งแบบสัตว์น้ำหลายๆอย่างมันน่าทึ่งมากเลยรวมทั้งผิวของพวกหนอนต่างๆนะคะพวกหนอนของพวก oligochaete polychaete ต่างๆเนี่ยเขาว่าสามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนที่อยู่ในน้ำที่อยู่หน้าดินด้วยผิวหนังของเขาเองเนี่ย เสียดายเราทำไม่ได้นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็มีวิธีการที่เราจะหายใจเอาอากาศซึ่งมันไม่ใช่ dissolve สิ่งที่เราต้องรู้คือคำว่า dissolved oxygen นะคะปัจจัยแรกนะปัจจัยแรกคือเรื่องของ dissolved oxygen เนี่ยเป็นปัจจัยที่ทุกสิ่งมีชีวิตนะคะจะต้องใช้ในการดำรงชีวิตโดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตทางน้ำของเราเราต้องรู้ว่าทุกสิ่งมีชีวิตเลยไม่ว่าจะเล็กขนาดไหนมองไม่เห็นด้วยตาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แบคทีเรียฟังไจโปรโตซัวต่างๆรวมมาแม้กระทั่งแพลงก์ตอนพืชนะคะก็จะมีการใช้ในกระบวนการในช่วงที่เขาต้องใช้พลังงานในการย่อยสลายสารที่อยู่ภายในนะคะสัตว์นี้ต้องใช้แน่นอนนะคะจริงแพลงก์ตอนจริงเป็นผู้ผลิตออกซิเจนนะคะแต่ก็ใช้ออกซิเจนด้วยในกระบวนการบางอย่างในร่างในเซลล์ของเขาแต่ว่าสัตว์เนี่ยใช้แน่นอนเลยไม่ว่าจะเป็นพวกโปรโตซัวแฟลเจเลตแบคทีเรียหรือว่าอะไรขอโทษค่ะในลักษณะของพวกตัวที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงแพลงก์ตอนสัตว์นะคะ สัตว์หน้าดิน ปลาต่างๆ ก็จะมีการใช้ออกซิเจนที่มากน้อยแตกต่างกันไป ทีนี้ระดับของออกซิเจนที่อยู่ในน้ำเนี่ยเราเรียกว่า dissolved oxygen dissolved oxygen เติม D เติม ed นะคะ ก็คือเราจะเห็นว่ามันเป็นออกซิเจนที่ถูกทำให้ละลายน้ำมันเหมือนเป็น passive voice นะ ก็คือตัว dissolve เนี่ยแสดงให้เห็นว่าสภาพเนี่ยออกซิเจนมันถูกให้ละลายน้ำซึ่งหมายถึงอะไร หมายถึงว่ามันละลายลงมาจากชั้นบรรยากาศนะคะ แล้วละลายลงมาจากบรรยากาศที่มีออกซิเจนมากๆนี่แหละ ลงมาในน้ำแต่ในน้ำเราเนี่ยมีออกซิเจนในน้ำที่จำกัด เราวัดค่าปริมาณออกซิเจนในน้ำเนี่ยในหน่วยของมิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ ใน 1 ลิตรเนี่ยที่จริงอ่ะมีใน 1 ลิตรเนี่ยมีพันกรัมเนี่ยนะคะเราวัดน้ำน่ะในนั้นน่ะในพันกรัมนั้นน่ะว่ามีออกซิเจนกี่มิลลิกรัมเองนะคะ น้อยมากเลยนะคะ หน่วยเป็นมิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเราเข้าใจว่าในน้ำนั้นมีออกซิเจนน้อย เราจะรู้เห็นค่าของมันมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ค่าของออกซิเจนละลายน้ำหรือเราเรียกว่าค่า DO ที่เราวัดเนี่ยเรามีวิธีการตั้งแต่เราใช้ probe ปัจจุบันเราใช้ probe ได้ง่ายมากเลยนะแล้วก็มี probe ขายตามทั่วไป หรือถ้าเราต้องการละเอียดมากเราอาจจะมีวิธีการ titration นะคะซึ่งใช้ระบบของ Winkler Method นะคะซึ่งใช้เป็นวิธีการมาตรฐาน แต่อย่างไรก็ตามในทั้งหมดในสิ่งที่เราทำเราก็จะรู้ว่าค่าตัวเลขที่ออกมาจะอยู่ในหน่วยของเรียกว่ามิลลิกรัมต่อลิตร ค่ามิลลิกรัมต่อลิตรของออกซิเจนมีตั้งแต่ค่า 0 1 2 3 ถึงประมาณ 5-6 มิลลิกรัมต่อลิตร จะเป็นค่าทั่วๆไปที่เราจะพบในแหล่งน้ำปกตินะคะ ปกติหมายความว่าแหล่งน้ำลำธาร แหล่งน้ำลำธารก็มาจะได้ค่าออกซิเจนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6 มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ หรือว่า 5 มิลลิกรัมต่อลิตรกว่าๆแหล่งน้ำที่มีน้ำสีเขียวๆ ออกมีแพลงก์ตอนหน่อยๆ ก็จะมีน้ำที่มีออกซิเจนประมาณ 5-6 มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ แหล่งน้ำที่แย่ดำๆหน่อยเหม็นๆหน่อยนะคะ เราก็จะรู้ออกซิเจนในน้ำจะลดลงมา ค่าที่ต่ำๆมากๆ ก็คือค่าที่ต่ำกว่า 2 มิลลิกรัมต่อลิตรนี่คือพวกสิ่งมีชีวิตที่จะใช้ออกซิเจนนี้จะอึดอัดละไม่ไหวละก็คือฉันเป็นพวกที่ชอบใช้ออกซิเจน ถ้าต่ำกว่า 2 มิลลิกรัมต่อลิตรเนี่ยสภาวะนั้นนะมันทำงานแย่มากละอยู่ไม่ค่อยได้นะคะ แม้กระทั่งแบคทีเรียที่เป็นพวกแอโรบิกแบคทีเรียนะคะ ในกระบวนการที่เราจะวิเคราะห์การใช้ออกซิเจนในระบบของการวัด BOD เนี่ยถ้าออกซิเจนต่ำกว่า 2 มิลลิกรัมต่อลิตรใน ambient ที่เราทดลองนะคะ หรือว่าในขวดนั้นนะเขาก็ถือว่าค่านั้นนะทำให้ข้อมูลน่ะมัน error ละ เพราะว่าคุณแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำที่จะใช้ออกซิเจนในการย่อยสลายสารอินทรีย์เนี่ยเขาใช้ไม่พอเขาก็จะใช้ได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าข้อมูลที่ผิด นั่นหมายความว่าออกซิเจนที่ต่ำกว่า 2 มิลลิกรัมต่อลิตร เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดหนึ่งที่เราจะบอกว่าแหล่งน้ำนั้นอยู่ในสภาวะที่แย่ เพราะฉะนั้นค่าของออกซิเจนถึงมีการใช้ในมาตรฐานน้ำผิวดินของประเทศไทยนะคะ ซึ่งมีการใช้ตั้งแต่ค่าที่ตั้งแต่ 2เนี่ยคือต่ำคือแย่ละเป็นประเภทแบบน้ำที่ใช้เพื่อการคมนาคมขนส่งการสัญจรทางน้ำนะคะหรือว่าการใช้เพื่อเราไม่สามารถใช้เพื่อการเลี้ยงสัตว์น้ำได้นะคะถ้าต่ำกว่า2มิลลิกรัมต่อลิตรนี่คือน้ำแย่แล้วอะคือแต่ถ้าอยู่ในช่วงของ2ถึง4นี้ก็คือค่อนข้างจะไม่ค่อยดีน้ำก็ไม่ค่อยดีนะคะถ้าค่าดีนะส่วนใหญ่แล้วเขาจะบอกว่าถ้าน้ำมันดีมากๆหรือในช่วงที่โอเคที่เหมาะสมเนี่ยก็อยู่ที่ 4-6 มิลลิกรัมต่อลิตรก็จะเป็นค่าที่ปกติที่ค่อนข้างจะมีพบทั่วไปแต่ถ้าค่าที่มากกว่า 6 มิลลิกรัมต่อลิตรเนี่ยคือน้ำแบบบริสุทธิ์มาก pristine มากอยู่ในพื้นที่ลำธารใสสะอาดอยู่ในน้ำค่อนข้างที่จะไม่มีตัวสารเน่าเสียต่างๆอยู่ในน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตัวเลขของออกซิเจนเนี่ย มันจะวิ่งอยู่ในแค่อยู่ที่ประมาณ2 3 4 5 6นะคะแต่ถ้าเราไปเจอตัวเลขออกซิเจนวันไหนไปเจอตัวเลขออกซิเจนในน้ำเนี่ยเราวัดได้เฮ้ยวัดได้8มิลลิกรัมต่อลิตรแสดงว่าน้ำนั่นน่ะของเราเนี่ยมันเป็นน้ำพิเศษละมันไม่ใช่น้ำที่มันดีเท่าไหร่นะคือจริงๆแล้วมันต้องมี ปริมาณผู้สร้างออกซิเจนในน้ำนั้นน่ะมากเกินกว่าการที่ออกซิเจนจากอากาศจะละลายลงมาคืออุณหภูมิของอากาศแต่ละอุณหภูมิเนี่ยมันจะทำให้ออกซิเจนละลายลงมาได้แตกต่างกันนะคะถ้าอุณหภูมิอากาศที่ปกติเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยอุณหภูมิอากาศเนี่ยสมมติ27 องศาถึง30 องศาเนี่ยเราอาจจะเจอออกซิเจนละลายน้ำได้ปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ6มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะแต่ถ้าเราไปอยู่ดอยอินทนนท์ไปอยู่ยอดดอยเชียงดาวแล้วมีลำธารน้ำเนี่ยเราจะรู้ว่าอุณหภูมิเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ15 องศาเซลเซียสนะคะการละลายได้ของออกซิเจนอาจจะสูงขึ้นไปถึงประมาณ7มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะที่ 100% การละลายได้เพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่างกันอุณหภูมิยิ่งเย็นแก๊สจะละลายน้ำได้ดี ถ้าอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นร้อนขึ้นก็เหมือนเราต้มน้ำอะแก๊สก็ละลายในน้ำไม่ได้ก็จะมีค่าน้อยลงนะคะแต่ขณะเดียวกันถ้าเผื่อว่าอุณหภูมิปกติเนี่ย แล้วเขามีแก๊สละลายน้ำได้มากที่สุดออกซิเจนละลายน้ำได้มากที่สุดในเราเปิดตารางแล้วเนี่ยมันจะได้ประมาณ 6.5 หรือ 6.7 มิลลิกรัมต่อลิตรแต่เราไปเจอออกซิเจนที่สูงถึง 8-90 มิลลิกรัมต่อลิตรอันนั้นแสดงว่าอะไรคะแสดงว่าต้องมีผู้ผลิตออกซิเจนที่มากขึ้นแล้วก็ช่วยกันอยู่ในน้ำก็อาจจะมีไฟโตแพลงก์ตอนในน้ำมากหรืออาจจะเราไปวัดอยู่ในดงหญ้าทะเลที่มีเอนฮาลัสหญ้าชะเงาหรือว่าหญ้าใบมะกรูดเต็มเป็นพรมไปหมดเลยนะคะหรือว่าเราไปวัดใต้แม่น้ำที่มีกำลังมีสาหร่ายแพร่กระจายหรือรวมทั้งมีในเขื่อนในพื้นที่เขื่อนที่มีต้นไม้ใต้น้ำที่กำลังเจริญงอกงามเหล่านั้นรวมทั้งการเห็นที่มีออกซิเจน bubble ที่เกาะตาม blade ต่างๆตามใบต่างๆของพันไม้ใต้น้ำเราจะรู้ว่าในช่วงนั้นน่ะคือน้ำเนี่ยแบบเต็มไปด้วยมากเกินกว่า 100% ที่เขาจะละลายได้จากอากาศละเขาก็จะมีมากขึ้นถึง 7 8 9 มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะก็สูงขึ้นถ้าเราดู probe ในออกซิเจน probe เนี่ยนะคะเราก็จะรู้ว่าค่าที่เราดูจากค่ามิลลิกรัมต่อลิตรเนี่ยถ้าเราแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะมีกดตรงมอนิเตอร์ของเครื่องมือวัดนะคะ DO meter ทั่วไปเนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยอุณหภูมิเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่ะมัน 130% แล้วอ่ะแล้วมัน 140% แล้วอ่ะอันนั้นคือเราจะรู้เลยว่าอันนั้นน่ะมันมีค่าออกซิเจนที่เกินพอมากเกินไป มากเกินปกติ และก็สะท้อนให้เห็นว่าแหล่งน้ำนั้นอยู่ในสภาวะที่มีแพลงก์ตอนพืชหรือมีผู้ผลิตใต้น้ำที่หนาแน่นมากนะคะในทางกลับกันในตอนกลางคืนนะคะระบบทุกๆอย่างก็จะอยู่ในช่วงของการหายใจการ respiration นะคะยิ่งมีกลางวันมีผู้สังเคราะห์แสงมากเท่าไหร่กลางคืนก็จะมีผู้หายใจมีผู้ใช้ออกซิเจนมากขึ้นเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นในภาวะที่ตัวอย่างถ้าเป็นบ่อที่มีความเข้มของน้ำมากเขียวจัดตอนกลางวันเขียวจัดตอนบ่ายแก่ๆเนี่ยโอ้โหค่า DO สูงถึง 7-8 มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะตอนประมาณ5โมงนี่ยังสูงถึงแบบ9มิลลิกรัมต่อลิตรคือแพลงก์ตอนเขียวเขียวปัดเลยอย่างเงี้ยนะเราจะรู้ว่ากลางคืนเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการ drop ของออกซิเจนในช่วงดึกๆในช่วงหัวรุ่งเนี่ยมากนะคะแล้วบ่อนั้นก็จะมีบ่อเป็นบ่อที่มีความแปรปรวนของค่าออกซิเจนในรอบวันนี้สูง ไม่ว่าพื้นที่ที่เราอยู่ที่ไหนถ้าปัจจัยที่เราอยู่ในน้ำนั้นน่ะเขามีการวิ่งในรอบวันหรือว่าแปรปรวนคือตอนบางทีก็สูงบางทีก็ต่ำบางทีก็สูงบางทีก็ต่ำเนี่ยมากๆเนี่ยเราจะรู้ว่า เราอยู่ไม่ค่อยสบายนะคะเหมือนสภาวะระบบนิเวศที่มันไม่ค่อยมีความเป็นสมดุลที่แบบสงบนิ่งอ่ะมันก็จะมีการเคลื่อนตัวเยอะของปัจจัยเนี่ยมันก็ปวดหัวสัตว์น้ำก็จะอยู่ในภาวะที่เรียกว่ามีความกดดันสูงสเตรสนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดโรคได้ง่ายมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆได้มากนะคะร่างกายเขาก็จะไม่แข็งแรงนะก็ต้องปรับตัวได้มากด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของออกซิเจนในน้ำซึ่งอาจารย์อยากจะเล่าให้ฟังว่ามันมีลักษณะแบบนี้นะซึ่งเราจะต้องรู้จักสังเกตนะไม่ว่าจะเป็นค่าของหน่วยมิลลิกรัมต่อลิตรหรือค่าของหน่วยของเปอร์เซ็นต์ซึ่งในทุกๆที่ที่เราวัดเราต้องรู้ว่าแน่นอนมันมีการเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิของอากาศมีการเปลี่ยนแปลงตามเวลาในรอบวันนะคะออกซิเจนนี่เปลี่ยนแปลงได้เยอะมากนะคะถ้าบ่อที่มันเขียวๆเนี่ยตอนเช้าอาจจะยังไม่ทันตื่นดีแพลงก์ตอนยังไม่ทันสังเคราะห์ด้วยแสงเนาะมันอาจจะมีออกซิเจนแค่ประมาณ 4-5 มิลลิกรัมต่อลิตรในตอนบ่ายอาจจะมีอยู่ประมาณ6 7 8 มิลลิกรัมต่อลิตรก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เราต้องมีมาตรฐานในการวัดการเปลี่ยนแปลงสมมติเราจะติดตามบ่อนี้ไป3เดือนเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราจะวัดในช่วงไหนในรอบวันแหละไม่งั้นนะข้อมูลมัน compare กันไม่ได้นะมันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะเพราะว่าบางครั้งเราตื่นเช้าวัดเช้าบางครั้งวัดบ่ายบางครั้งวัดเย็นบางครั้งแบบว่าเฮ้ยลืมวัดไปวัดตอนกลางคืนอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะข้อมูลก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าออกซิเจน อยู่ภายใต้การกำหนดหรือการ control ด้วยกลุ่มของแพลงก์ตอนพืชกลุ่มของผู้ผลิตในน้ำกลุ่มของผู้สร้างออกซิเจนไม่ว่าจะเป็นพันไม้ใต้น้ำนะคะเป็นสาหร่ายที่คลุมหน้าดินสาหร่ายที่ขึ้นตามก้อนหินหญ้าทะเลต้นไม้ต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะวัดในเรื่องออกซิเจนขอให้คำนึงถึงเวลามากๆเลยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตามรอบวันอย่างชัดเจนนะคะเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงตามความเข้มของแสงในรอบวันนะคะ